สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เซฮายค่ะ วันนี้นะคะทักทายกัน เอ่อ บนถนนนะคะ ตอนนี้อยู่บนถนนนะคะ อยู่เอ่อ สระบุรีนะคะ เดินทางมาส่งสินค้าให้กับลูกค้า วี ไอ พี นะคะ ที่สั่งขนมจีนน้ำยาตีนไก่เป็นหม้อนะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งสองหม้อนะคะ ก็เลยมาส่ง แล้วในขณะเดินทางขากลับนะคะ วันนี้เราก็เลยจะบอกลูกค้าว่า น้ำพริกปลาร้าสับบองแตน น้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ ตอนนี้ ขายดิบขายดีขายจนแบบเป็นเทน้ำเทท่า เมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งส่งไปห้าร้อยห้าสิบกระปุก ห้าร้อยห้าสิบกระปุกส่งไปเมื่อวานนะคะ คือแบบ แล้วยังไม่ทันข้ามคืน ยังไม่ทันข้ามวันเลย ข้ามแค่คืนเดียว
อืม
ตอนนี้เราต้องเอ่อผลิตออเดอร์ใหม่อีกห้าร้อยปุกทันที คือเนี่ยกลับไปก็คือจะต้องไป สับปะรดจะต้องไปแบบว่าเออแบบรัวทำปลาเพื่อปั่นห้าร้อยปุกให้ได้ในล็อตนี้นะคะ
ปรุง
เพื่อที่จะเตรียมส่งวันที่สี่ส่งลูกค้าน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนวันที่สี่นี้นะคะ วันที่สี่อีกห้าร้อยปุกนะคะ คือแบบติดติดกันเลยอ่ะ คือตอนนี้ออเดอร์แบบ ล้นมากทำไม่ทันนะคะ ก็ต้องแบบ นี่แหละ คือเวลานอนเราก็จะเหลือน้อย <laughs> วัน
เราก็เลย
วันหวานก็ตั๊กแตนหัวฟูเลยนะคะ ซึ่งเราดีใจมากที่ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ ก็ตอนนี้ยังสั่งกันมาได้นะคะ ไลน์เนี่ย ไลน์ add มาเลยนะคะ เราสร้าง ไลน์ add แล้วเรียบร้อยนะคะ ไลน์ add ใส่ at นะคะ แล้วก็แตนห้าห้า at T A N แล้วก็ห้าห้านะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ หรือว่าใครที่จะสั่งขนมจีนน้ำยาแบบเป็นหม้อนะคะ ที่ให้ตั๊กแตนไปส่งเองนะคะ ก็สามารถสั่งกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราผลิตออเดอร์ สำหรับวันนี้จะต้องกลับไปสับปลาร้าห้าร้อยกระปุกให้ทันออเดอร์ในวันที่สี่นี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ส่งไปแล้วห้าร้อยห้าสิบกระปุกนะคะ คือแบบ เยอะมาก ซึ่งวันนี้ลูกค้าหลายๆท่านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆเนี่ยก็ได้รับของแล้วเรียบร้อย แล้วก็ส่งกลับมาว่าได้รับน้ำพริกแล้วอร่อยมาก
ตอบกลับมาเร็วมาก
เออตอบกลับมาเร็วมากสำหรับสำหรับคนที่ได้ของแล้วก็ตอบเร็ว แล้วก็แบบส่วนส่วนใหญ่ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบชมหมดเลยว่าน้ำพริกอร่อยมาก แล้วก็สั่งต่ออีกด้วยนะ สั่งออเดอร์รับที่วันที่สี่ต่อเลยเพราะว่า
ใช่
ส่วนใหญ่หลายๆคนชอบสั่งไปหนึ่งปุกไง
ใช
ลองก่อน่ไงลองก่อนแล้วก็เสียค่าส่งใหม่ คือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะคนที่สำหรับสั่งใหม่พี่ว่าสองกำลังดีนะหวาน
สั่งไปเลยสองเราจะได้ไปลิ้มเลย
เออแบบกำลังอร่อยอ่ะแบบอืม หลายๆคนก็บ่นโอ๊ยหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยทักกลับมาบอกคือเรารู้สึกว่าเราดีใจมากที่แบบลูกค้าส่วนใหญ่ชื่นชอบกันนะคะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะนี่ดิฉันกินไปเมื่อกี้นี้นะคะนี่
อื้อหือเอาแล้วเหรอ
เอาละ
เอาแล้วเหรอ
จ้วงไปนะคะเมื่อกี้ อือหือ ต้องบอกว่าเปิดรถกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โห
เดี๋ยวมันหวานจะเป็นลม คือพอเปิดใหม่ๆกลิ่นมันก็จะหอมตลบอบอวนไงนึกออกปะ อือหือ สั่งมาเลยค่ะลูกค้าสำหรับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยคลุกกับข้าวเปล่าก็อร่อยนะคะ กินกับผักสด ผักสดๆกับกรอบนะอุ้ยผักอะไรที่เราชอบนะคะ จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึงมีใครเม้นต์มาบ้างนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีค่ะ หมดแล้วครับนั่นไง คุณโกนจ้าบสลับบะ
ปัดโทษ
เอาหมดแล้วสั่งมาใหม่จ้า หมดแล้วสั่งมาใหม่อร่อยใช่ไหมล่ะ นี่ คุณการการจนาเห็นแวบๆยังไม่ได้เข้าไปอ่านเลย เห็นทักในในเมสเซจมาบอกว่าได้รับแล้วอร่อยมากนะอ่ะขอบคุณนะเข้ามาพอดี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หิวเลยค่ะ หิวสั่งค่ะ
อื ม
สั่งที่ ไลน์ แอดนะคะ สั่งที่ ไลน์ แอด แอดแตนห้าห้าขอบคุณนะพึ่งหลวงนะพี่ปักหมุดแล้ว อ่ะปักปักหมุดไว้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จะสั่งนะคะ แอดไลน์มาเลยมีมีแอดด้วยนะคะ ใส่แอดข้างหน้าแอดแตนห้าห้านะคะ นี่เลยน้ำพริกปลาร้าสับกระปุกละสองร้อยบาทนะคะ ขนาดสามร้อย มิลลิลิตร นะคะ กระปุกละสองร้อยบาทขนาดสามร้อย มิลลิลิตร นะคะปลาร้าสับของเราเป็นปลาร้าสับดิบ บอกเลยว่าคุณหากินยากมาก ไม่มี มีของดิฉันนี่แหละนะคะ หากินยากมากแล้วมันแซ่บมากนะคะ ลูกค้า
เรียกได้ว่าทำวันเว้นวันเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ คือตอนนี้ออเดอร์ปังมาก เมื่อวานเพิ่งส่งไปห้าร้อยห้าสิบปุก วันนี้ต้องสับใหม่อีกแล้วห้าร้อยปุก แล้วต้องให้ทันส่งวันที่สี่นี้ด้วย <coughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าทุกคน ข้าวเที่ยงกำลังกินอยู่เลยจ้ะ โอ้โห ใส่ไปเลยค่ะ น้ำพริกบองแตนนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับบองแตน
จ้วงไปเลยค่ะจ้วง
จ้วงไปเลย ขอบคุณมากๆเลย ได้รับบองแตนแล้วจ้ะคนสวย ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นไงบ้าง แซ่บมาก นี่นิวบอกแซ่บมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กาญจนาแซ่บสุดๆเนี่ย ขอบคุณมาก ลูกค้าหลายๆคนที่สั่งไปสั่งของจริงสั่งกินแล้วแบบบอกต่ออร่อยกันแล้วบอกต่อมาแชทบอกต่อขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กาญจนาหมดไปครึ่งกระปุกฮะ
โอ้
ได้ข่าวว่ารับเมื่อเช้าไม่ใช่หรอ รับเมื่อเช้าหมดครึ่งกระปุกแล้วหรอ
จ้วงเยอะแน่เลยพี่กาญจนา
คุณโกน เดี๋ยวสั่งใหม่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ลูกค้าประจำขอบคุณมากนะคะ คุณคุณโกน คุณโกนจ้าบสลับบะเนี่ย ขายอะไร ขายน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนค่ะ อร่อยมาก อร่อยงัวตายควายล้ม อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตนะคะ สั่งเลย กระปุกละสองร้อยค่ะ สั่งที่ไลน์แอดนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ลูกค้า สั่งกันมารัวๆเลย แอดให้ไลน์พังไปเลยจ้ะ สนใจค่ะ โอเคค่ะ ทักไลน์มาเลยค่ะ ลูกค้า กาญจนาสมคำล่ำลือจริงคงไม่ถึงสองเดือนโอ้ยสองวันก็หมดแล้วมั้งคือมีลูกค้าหลายคนถามมาว่าพี่คะน้ำพริกอยู่ได้นานไหมคะ
อืม
แตนก็ตอบกลับไปว่าถ้าลูกค้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้นานสองสามเดือนเลยค่ะแต่เกรงว่าสองวันก็จะหมดค่ะลูกค้าเนี่ยเป็นไงล่ะตอนเช้าฟาดไปครึ่งเช้าเดียวคุณฟาดไปครึ่งกระปุกแล้ว
อร่อย
อ่าสวัสดีค่ะพี่จุ๋มเพิ่มทรัพย์วัสดุก่อสร้าง
พี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะพี่จุ๋มคุณลุงฤดีบอกว่ากำลังรอชิมอยู่โอเคค่ะวันนี้ของน่าจะถึงคุณลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆกรุงเทพปรินะ ที่สั่งมาแล้วคุณฝนที่บอกว่าอร่อยจริงแซ่บเวอร์ขอบพระคุณมากค่ะใครที่สนใจนะคะทักไลน์แอดเข้ามาเลยนะคะใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะแอดแตนห้าห้าแอด ที เอ เอ็น ห้าห้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะรอทานค่ะรวยรวยรวยโอเคค่ะพี่แตนสั่งเป็นกิโลได้ไหมคุณโกนคุณโกนลูกค้าประจำได้เดี๋ยวมันมันมีค่าเท่ากันแหละคือเราก็นับปริมาณเอานับปริมาณตามกระปุกแต่เดี๋ยวส่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระปุกใหญ่ให้นะลูกค้า
อืม เป็นถูก
โอเคค่ะ กระปุกละร้อยได้เปล่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะกำไรไม่ได้เยอะเลยนะคะกระปุกละร้อยไปทำเองเลย
จะได้รู้ว่าเครื่องมันมีอะไรบ้าง
เออ ถึงเครื่องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเป็นแบบดิบค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่จะทานสุกบอกเลยว่าคุณสั่งแบบนี้ไปถูกแล้วแล้วคุณผัดแค่แค่ผัดใส่น้ำมันพืชอะ น้ำมันพืชใส่กระทะนิดเดียวแล้วคุณก็ผัดโอ้ยหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านข้างบ้านก็จะถามว่าคุณกินอะไรอยากกินด้วย หอมมากนะคะแล้วคือมันเหมือนมันสดอะมันสดอะมันสดอะทุกคน สั่งเลยค่ะน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ น้ำพริกอยู่ไม่นานหรอกมีแต่คนแย่งกิน <laughs> นั่นไงบอกแล้วให้สั่งไปหลายๆกระปุก เผ็ดมากไหมคือต้องบอกว่ารสชาติเผ็ดกำลังแซ่บเลยกำลังแซ่บไม่อ่อนเกินไปไม่เผ็ดเกินไปมันมีอยู่ล็อตนึงล็อตก่อนสองสองล็อตหน้านี้ อันนั้นนะคือเผ็ดมากแต่ว่าคือตอนนั้นเราได้พริกจินดามาใหม่ๆแล้วก็ฟาดไปซึ่งตอนนี้เนี่ยก็แบบกำลังแซ่บกำลังดีเลยนะคะ <coughs> เท่าไหร่นี้เพิ่งเข้ามากระปุกละสองร้อยบาทนะคะขนาดสามร้อย มิลลิลิตร นะคะลูกค้ากระปุกใหญ่นะคะกระปุกใหญ่นะคะ กระปุกขนาดสามร้อย มิลลิลิตร นะคะ สองร้อยบาทนะคะผัดใส่ไข่ก็อร่อยใช่ค่ะมันเป็นปลาร้าผัดใส่ไข่ก็แบบ
อืม กินแล้ว
คือมันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศสำหรับใครที่แบบซื้อไปกินแล้วแบบซื้อหลายๆกระปุกอ่ะคุณได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วทำปลาร้าสะเอะก็อร่อยนะปลาร้าสะเอะทำยังไงคุณแค่เอาปลาร้าเนี่ยตีใส่ไข่ใช่ไหมแล้วคุณก็ตั้งน้ำเหมือนคุณแบบให้มันนึ่งในน้ำอ่ะเออเหมือนนึ่งอะค่ะอันนั้นก็จะกลายเป็นปลาร้าสะเอะแล้วโคตรอร่อยเหมือนกันแล้วผัดก็อร่อยเหมือนกันคือมันจะคนละรสชาติกันนะคะมันแบบกินแล้วไม่เบื่อ ส่วนใครที่ชอบกินดิบเหมือนแตนแตนนี่กินดิบเลยก็คือ ใส่คลุกข้าวเลยกินกับผักสดโอ้ยพูดละหิวเด้คือน้ำลายเนี่ยโอ้ยเนาะ ขอบคุณมากๆผัดใส่ข้าวแซ่บใช่ค่ะทำเป็นข้าวผัดใส่อันนี้ก็อร่อยนะคะบอกเลยว่ามันแซ่บอีหลีค่ะ
อืม ข้าวผัดบองแตน
เออ หอมเครื่องสุดสุกผัดสุกก็อร่อยค่ะนี่ไง สั่งแล้วค่ะจะถึงวันนี้คุณน้ำส้มคุณทานให้หมดนะมันอร่อยมากๆเลย กระปุกละสองร้อยบาทค่ะคุณรุ่งรันกระปุกละสองร้อยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าที่สั่งของกันมานะคะแล้วก็เอ่อ ได้รับแล้วก็แบบว่าทักตอบกลับมาว่าได้รับของแล้วค่ะอร่อยมากเลยคือดีใจเราดีใจมากเวลาเราได้รับเนี่ยเราก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็จะแชร์ให้กับเพื่อนๆที่แบบยังไม่ได้สั่งได้ได้ดูกันเออได้เห็นกันถึง
ได้เห็นกัน
ถึงแบบ เราไม่ได้มานั่งรีวิวเองคืออันนี้ลูกค้าเป็นคนส่งมาหาเราแล้วก็ลูกค้าก็บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือขอบคุณมากๆเลยนะคะหลายๆคนที่สั่งไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับของไม่ต้องกังวลคุณได้รับแน่นอนนะคะคุณได้รับแน่นอนคือถ้าคุณไม่ได้รับเราคืนเงินอยู่แล้วนะคะคุณได้รับแน่นอนแต่ว่าช่วงเนี้ย คือของเนี่ยมันถูกส่งเยอะมากแล้วเคอรี่ช่วงนี้เขาก็ติดเคอร์ฟิว
ใช
เขาติดเคอร์ฟิวคือของมันก็อาจจะช้าแบบนิดหน่อยนึกออกป่ะมันก็อาจจะ
่
delay นิดนึงคุณต้องเข้าใจเหตุบ้านการเมืองณตอนนี้ด้วยนะคะว่ามันอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวด้วยนะคะเขาก็ขนส่งนู่นนี่นั่นมันก็อาจจะ delay ไปนิดนึงนะคะ กินเล่นๆเฉยๆก็อร่อยพะนะโอ้ย
โอ้ ย
เนี่ยเป็นไงล่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โคตรโท
หนูเพิ่งทำจมูกค่ะจมูกหายจะสั่งโอเคค่ะลูกค้า
สั่งไว้ก่อนก็ได
อร่อยค่ะได้กินแล้ววันนี้นะ
้
คุณห้องคุณห้องจามจุรีขอบคุณมากนะคะคุณหองหรือคุณห้องนี่แหละ ว่าแล้วหิวเลยไปกินข้าวกับปลาร้าสับดีกว่าเลิศค่ะจัดไปค่ะ ได้รับแล้วแต่ยังไม่ได้ลองคุณพลาดแล้วล่ะคุณต้องรีบลองค่ะเพราะคุณจะอร่อยมากโดยเฉพาะในมื้อเที่ยงนะคะ
แซ่บ
กินกับผักสดอร่อยขอบคุณมากค่ะสั่งแล้วรอลุ้นอยู่โอเคค่ะคุณพี่กิตตี้ ของดีบอกต่อสั่งแล้วสั่งซ้ำทุกรายนั่นนะเห็นไหมน้องเพิ่งมาการันตีขอบคุณมากนะคะ ผัดข้าวใส่บองแตนเด็ดกระถินหน้าบ้านกินโอ้ คุณขอบคุณมากแตนจะบอกว่าทุกกระปุกแตนทำเองทุกกระปุกย้ำว่าทุกกระปุกนะคะเพราะว่าทีมงานแตนทำไม่เป็น <laughs> ทีมงานได้เป็นแค่ลูกมือนะคะช่วยบอกค้อมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะแตนทำเองทุกกระปุกนะคะลูกค้า สั่งมาได้เลยนะคะน้ำพริกปลาร้าสับสองร้อยบาทกระปุกใหญ่มากนะคะขนาดสามร้อย มิลลิลิตร นะคะสั่งกันมาเลยรัวๆไลน์แอดปักหมุดไว้แล้วนะคะลูกค้า อยากได้ปลาร้าบองทักมาเลยค่ะคุณพี่ขา คุณพี่ดวดาวเรือนเดือนเดือน ดาวเรืองเหรอ คุณพี่ดาวเรืองทักมาเลยจ้าไลน์แอดนะคะอยากได้ปลาร้าบองทักไลน์แอดมาเลย ใครไม่เล่นไลน์แอดก็ทักเฟซทัก
อืม
แฟนเพจมาก็ได้หรือทักน้องพึ่งหลวงก็ได้นะคะซึ่งแต่ว่าอาจจะตอบช้ากว่าไลน์หน่อยนะคะ น้องพึ่งบอกว่าเอามาคลุกกับขนมจีนสุดแซ่บมากอ่า
โอ้
เอาสิกินกับขนมจีนได้ด้วย อยากได้ปลาร้าบองทักเลยค่ะคุณพี่ กินกับ กินกับพี่แตนจะอร่อยมากเพราะนะ
อือหือ
ขายยังไงคะคุณเรียมค่ะคุณเรียมกระปุกละสองร้อยค่ะกระปุกละสองร้อยค่าส่งต่างหากเราส่งเคอรี่นะคะลูกค้า ส่งเคอรี่นะคะ ค่าส่งเคอรี่เนี่ยกระปุกหนึ่งมันก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทนะคะแล้วก็ถ้าสั่งกระปุกที่สองก็จะบวกไปสิบบาทหกสิบสองกระปุกก็เจ็ดสิบสามกระปุกก็แปดสิบอะไรอย่างเงี้ยคือค่าส่งจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
คือค่าส่งเราก็ไม่ได้กำไรด้วยบางทีเราเสียทุนด้วยนะคะ
ค่าส่งเนี่ยคือเราบอกเราถัวเฉลี่ยให้กับลูกค้าทั่วประเทศแล้วนะคะเพราะว่าเราส่งทั่วประเทศนะคะ
ใช่
ตอนนี้ออเดอร์ปังมากเมื่อวานเนี่ยเพิ่งส่งไปห้าร้อยห้าสิบกระปุกวันเนี้ยจะต้องไปนั่งกลับไปเนี่ยกลับไปจากส่งขนมจีนลูกค้าเนี่ยต้องกลับไปนั่งสับอีกห้าร้อยกระปุกเพื่อให้ทันออเดอร์ในวันที่สี่นี้นะคะลูกค้า ตอนนี้ก็ใครที่อยากจะสั่งเพิ่มเติมนะคะสั่งมาได้เลยนะคะทันล็อตนี้แน่นอนส่งวันที่สี่นะคะ
ทัน ใช่
อยากกินอยู่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวก็เจอเอามาเลยจ้ะสั่งมาเลยค่ะ add ไลน์ add มาเลยค่ะ คุณพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทักมาเลยค่ะ ใครที่ไม่สะดวกทักไลน์อ่ะหรือว่าเล่นไลน์ไม่เป็นอ่ะพิมพ์ไว้เลยว่าเอาหนึ่งกระปุกค่ะเอาสองกระปุกค่ะเอาสามกระปุกค่ะเอาห้ากระปุกค่ะเขียนไว้เลยเดี๋ยวให้น้องพึ่งทักไปเดี๋ยวให้น้องพึ่งทักกลับไปนะคะน้องพึ่งว่างแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม
Facebook พึ่งหลวงนะคะเดี๋ยวทักไปนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่พัฒกิติสาธรเจอแต่ลูกค้าน่ารักขอบคุณมากนะคะพี่พัฒ
โอ้ หายไปไหนมาเนาะพี่พัด
พี่พัฒไม่หายมาตลอด
เอ้าเหรอทำไมไลฟ์สดไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่ หายไปไปของพี่หมวยบ้างอะไรบ้างเห็นอยู่
โอ้โห
ไปดูตามไปดูพี่หมวยไปดูคุณแม่
อ๋อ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 
สั่งมาเลยนะคะกระปุกละสองร้อยบาทนะคะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ คือบอกเลยว่ามันอร่อยมากมันอร่อยมากกินกับอะไรก็อร่อยค่ะกินเปล่าๆยังอร่อยเลย
โอ้โห อือหืออย่าบอกนะกินเปล่า
ใช่ไม่มีอะไรกินต้องกินเปล่า
ๆมันนะ นี่ไงลองจิ้มกัน
ๆอืมอืม
คือแบบอร่อยแบบดูดนิ้วเลยอะเนาะ
<laughs> อร่อยมาก มันแซ่บอีหลีเด้อ
เด้อเด้อ
อืม อร่อย
อย่าบอกไผเด้อว่าแซบอี
มันแซ่บมากคลุกข้าวเนี่ยโอ้ยเรียกน้ำย่อยได้ดีมากกินข้าวหมดหม้อ
โอ้โหเสียงร้องโอ้ย
อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าทุกคนที่สั่งกันมานะคะแต่ตอนนี้ แอดรอรับออเดอร์รัวๆก็แล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปตอบไลน์ลูกค้าก่อนนะคะ โอเคสั่งมานะคะลูกค้า ไลน์ แอดแตนห้าห้าใส่แอดด้วยนะคะ แอด ที เอ เอ็น ห้าห้านะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ